ไทยลีกสามครับ ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ครับเป็นเกมการแข่งขันในนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับ ขุนพลนักเตะทั้งสองทีมนะครับทองเกิดนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับพะเยาควรขหนึ่งครับผู้ตัดสินที่สี่ครับพลากรหาสุขนะครับและก็ ผู้ควบคุมการแข่งขันทวีคูณทองอ่อนยกบอลจังหวะนี้ครับ เตะโทษครับช่วยกันเคลียร์ออกมาครับเมืองเลยยูไนเต็ด อ้าวจังหวะนี้ครับ เริ่มครับพิทักษ์พงษ์ชัยโพ เปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับมาบอลก็ฉลับสุวิทย์โดน โตสวนกลับมาครับยิงไกลลูกนี้ว่ายังไงครับโอ้ย คุณเจ้าบ้านครับอุบลคุณพัฒน์เอฟซี พบกับเมืองเลยยูไนเต็ดยังคงเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ย รูปร่างถือว่าพิทักษ์พงษ์ชัยโพยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับบอล ให้กับกิตติภูมิบุญสูงกิตติภูมิว่ายังไงครับลูกนี้โอ้ย เทคตัวโมงครับทางด้านของตอกีนะครับ เล่นนะครับ ออสการ์พลาเป้ครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นมา อ่าครับดูต่อครับโอ้ครับมาที่เมืองเลยยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับและก็เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านของทีมเยือน เมืองเลยยูไนเต็ดครับจากการ หลุดเดี่ยวมาครับจังหวะนี้ครับโดยผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเอ็ด พีรพัฒน์กันทาครับ ว่ายังไงครับลูกนี้ครับโอ้โห เป็นประตูครับทางด้านของทีมเจ้าบ้านอุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับจังหวะนี้ครับ เนี่ยแหละครับออกมาตัดบอลลำบากพลาดแล้วครับเป็นทางด้านของ เจ้าบูมรชัยฝักต้านะครับ ตัวสำรองเพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปครับหมายเลขสิบสี่ครับยิงประตูที่หนึ่งตามตีเสมอให้กับอุบลคุณพัฒน์เอฟซีเสมอเมืองเลยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และผู้ตัดสินครับ สุริยวงศ์รามศรีนะครับก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันนะครับ